สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับฟังคำแบ่งปันในวันนี้นะครับผมเชื่อว่าพี่น้องจะได้รับข้อคิดแล้วก็คำหนุนใจจากพระวจนะของพระเจ้านะครับวันนี้ผมอยากจะแบ่งปันในหัวข้อความถ่อมใจ มีพระคัมภีร์หลายข้อนะครับที่ทำให้เราเห็นว่าพระเจ้าทรงให้ความสำคัญพระเจ้าทรงใส่ใจ ผู้ที่ดำเนินชีวิตด้วยความถ่อมใจนะครับเดี๋ยวผมอยากจะมีโอกาสได้เริ่มต้นด้วยการอ่านพระวจนะพระเจ้าสัก สองสาม ข้อนะครับแล้วก็เราจะได้พูดคุยหนุนน้ำใจแบ่งปันกันนะครับวันนี้สั้นๆนะครับพี่น้องแต่เชื่อว่าจะเป็นพระพรกับเรานะครับโอเคจะเริ่มอ่านจากพระธรรมมีคาบทที่หกนะครับข้อที่แปด บอกว่ามนุษย์เอ๋ยพระองค์ทรงสำแดงแก่เจ้าแล้วว่าอะไรดีพระยาเวห์ทรงประสงค์อะไรจากเจ้า นอกจากให้ทำความยุติธรรมและให้รักความเมตตาและให้ดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้าของเจ้าด้วยความถ่อมใจอีกข้อหนึ่งนะครับอยู่ในพระธรรมยากอบบทที่สี่ข้อที่หกบอกว่า แต่พระองค์ก็ประทานพระคุณมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์จึงกล่าวว่าพระเจ้าทรงต่อสู้คนที่หยิ่งจองหองแต่ประทานพระคุณแก่คนที่ถ่อมใจ จะมีพระคัมภีร์อีกตอนหนึ่งนะครับในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สองนะครับอันนี้เป็นข้อที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดีเลยนะครับอาจารย์เปาโลบอกพี่น้องในฟิลิปปีและเชื่อว่าเป็นสารที่มาถึงผมถึงพี่น้องในวันนี้ด้วยนะครับว่าให้เรามีจิตใจเช่นนี้เหมือนที่มีอย่างในพระเยซูคริสต์เราลองอ่านร่วมกันนะครับในฟิลิปปีบทที่สองข้อที่ห้าถึงข้อที่แปดนะครับ จงมีจิตใจเช่นนี้ ในพวกท่านเหมือนอย่างที่มีในพระเยซูคริสต์ ผู้ทรงสภาพเป็นพระเจ้าไม่ทรงถือว่าความทัดเทียมกับพระเจ้าเป็นสิ่งที่จะต้องยึดไว้ แต่ทรงสละพระองค์เองและทรงรับสภาพทาสทรงถือกำเนิดเป็นมนุษย์ และทรงปรากฏอยู่ในสภาพมนุษย์พระองค์ทรงถ่อมตัวลง ทรงยอมเชื่อฟัง จนถึงความมรณากระทั่ง มรณาบนกางเขน พี่น้องครับนี่คือน้ำพระทัยของพระเจ้าและนี่คือวิถีของพระเยซูวิถีของพระเยซูคือวิถีแห่งความถ่อมใจ แต่วิถีของโลกนี้คือวิถีแห่ง ความหยิ่งผยองและหลายครั้งนะพี่น้องถ้าเราไม่ได้ ตั้งใจและไม่ได้สร้างตัวเองขึ้นบนวิถีแห่งความถ่อมใจอย่างพระเยซูแล้วเนี่ย วิถีของโลกมันก็จะคืบคลานเข้ามาในชีวิตของเราอย่างที่บางครั้งเราแทบจะตั้งตัวไม่ทันเลยนะครับ ดังนั้นวันนี้เชื่อว่าผ่านคำแบ่งปันเนี้ยก็จะทำให้เราได้ใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าแล้วพระวิญญาณและพระวจนะก็จะช่วยให้เราได้เติบโตขึ้นลึกมากยิ่งขึ้นในการมีหัวใจแห่งความถ่อมใจแบบพระวจนะพระเจ้าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวในส่วนแรกนะครับผมอยากให้เราเริ่มต้น กันในเรื่องที่ว่าเราจะพิจารณาถึงความถ่อมใจตาม พระคัมภีร์ความถ่อมใจแท้ตามพระคัมภีร์นะครับ ที่จะต้องมีคำอธิบายเรื่องนี้นะครับเพราะว่าพี่น้องบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีมุมมองสายตาของเราแตกต่างกันใช่ไหมครับเราจะมองว่าโอ้นี่คือ ถ่อมใจนะนี่คือแบบนั้นนี่คือแบบนี้แต่ว่าวันนี้พระเจ้าพระเจ้าเป็นเหมือนเลนส์สายตาให้กับเราที่เราจะได้มองแบบเดียวกันในเมนนะครับเมื่อเราพูดถึงความถ่อมใจนะพี่น้องบางคนอาจจะนึกถึงคนที่สุภาพเรียบร้อยคนที่อ่อนน้อมถ่อมตัวนะครับหรือว่าคนที่แสดงออกแบบว่าถ่อมตนซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีทั้งสิ้นนะครับแต่พระเจ้าพระเจ้าเนี่ยได้พาเราไปลึกกว่านั้น พาเรามองทะลุการกระทำภายนอกไปสู่สิ่งที่เป็นภายในนะเพราะฉะนั้นความถ่อมใจแท้แบบพระคัมภีร์คืออะไรนะผมยกมา สามประการนะครับในวันนี้แต่ว่าอันที่จริงอาจจะมีมากกว่านี้นะพี่น้องสามารถแชร์มากับผมได้นะครับโดยการพิมพ์มาในคอมเมนต์นะพี่น้องคิดว่า ความถ่อมใจแท้ของพระเจ้าเนี่ยในพระคัมภีร์เนี่ยมีอะไรบ้างเราลองมาแชร์แล้วพูดคุยกันได้นะครับโอเคผมจะเริ่มนำเสนอที่ผมเห็นในพระคัมภีร์ก่อนนะประการแรกนะความถ่อมใจแท้ตามพระคัมภีร์ก็คือ การยอมอยู่ภายใต้การครอบครองของพระเจ้าความถ่อมใจแท้ในพระคัมภีร์ที่เราเห็นนะคือการยอมอยู่ภายใต้การครอบครองของพระเจ้าไม่ใช่เพียงแค่ผมบอกว่าผมเข้ามาในโบสถ์แล้วผม ชูมือตอนนมัสการก้มหน้าตอนอธิษฐานแล้วก็ตอนที่ฟังเทศก็นั่งเรียบร้อยฟังเทศแต่งตัวเรียบร้อยเลยพี่น้องครับนั่นก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าพระคัมภีร์พาเราไปไกลกว่านั้นเพราะว่าต่อให้ผมทำสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดแต่ผมไม่ยอมให้พระเจ้าครอบครองชีวิตผมก็ไม่ได้ถ่อมใจแท้ตามพระคัมภีร์นะครับโอเคเราลองดูพระคัมภีร์ร่วมกันนะครับในหนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อที่หกแล้วก็ ยากอบบทที่สี่ข้อสิบสามถึงสิบห้านะครับหนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อที่หกบอกว่าเพราะฉะนั้นพวกท่านจงถ่อมตัวลงภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า พวกท่านจงถ่อมตัวลงภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์พระหัตถ์ของพระเจ้าการครอบครองของพระเจ้านะครับเพราะพระองค์จะทรงยกท่านขึ้นเมื่อถึงเวลาอันสมควร แล้วต่อมานะครับในพระธรรมยากอบบทที่สี่ข้อสิบสามถึงสิบห้าอันนี้เป็นข้อที่หลายๆคนน่าจะคุ้นชินกันดีเลยนะครับข้อที่บอกว่าถ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงโปรด พระธรรมยากอบสี่ สิบสามถึงสิบห้านะครับบอกว่าฟังให้ดีนะท่านทั้งหลายที่พูดว่าวันนี้หรือพรุ่งนี้เราจะเข้าไปในเมืองนี้เมืองนั้นจะอยู่ที่นั่นสักปีหนึ่งและจะค้าขายแล้วได้กำไร แต่ท่านไม่รู้เรื่องของวันพรุ่งนี้ชีวิตของพวกท่านเป็นเหมือนอะไร ก็เป็นเหมือนหมอกที่ปรากฏอยู่เพียงชั่วครู่แล้วก็จางหายไป แต่พวกท่านควรจะพูดว่า ถ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงโปรดเราจะยังมีชีวิตอยู่และจะทำสิ่งนี้หรือสิ่งนั้น พี่น้องครับจากพระคัมภีร์สองข้อนี้ผมเห็นภาพหนึ่งที่พระคัมภีร์นำเสนอให้กับเราคือ คนที่ถ่อมใจจะยอมอยู่ภายใต้การครอบครองของพระเจ้าความหยิ่งหลายครั้งทำให้เราอยากจะควบคุมทุกอย่างเราอยากให้ทุกสิ่งเกิดขึ้นตามใจของเราใช่ไหมครับแต่ว่าความถ่อมใจแท้เนี่ยรักที่จะบอกว่าพระเจ้าครอบครองอยู่เราจะถ่อมอยู่ภายใต้พระหัตถ์ของพระเจ้าเราจะไม่เพียงแค่บอกว่าฉันจะทำอย่างนั้นฉันอยากจะทำอย่างนี้ฉันอยากจะทำหรือไม่อยากจะทำอะไรโดยตัวฉันเองแต่บอกว่าถ้าองค์ผู้เป็นเจ้าทรงโปรดแน่นอนว่าในความเป็นจริงผมไม่ใช่แค่เพียงไปก๊อปคำนี้มาแล้วมาวางไว้หน้าความต้องการของผมแล้วบอกว่าผมถ่อมใจแล้วแต่มันต้องเป็นท่าทีภายในจริงๆที่ว่า ให้พระเจ้าครอบครองอยู่เพราะฉะนั้นประการแรกเมื่อเราดูความถ่อมใจในพระคัมภีร์เนี่ยวิธีนำเสนอในมุมของว่าการถ่อมใจแท้คือการที่เรายอมให้พระเจ้าครอบครองอยู่เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราที่เป็นคริสเตียนเราที่รู้จักพระเจ้าผมก็ได้ข้อคิดบางอย่างว่าเราก็ต้อง ดำเนินให้พระเจ้าครอบครองจะทำหรือไม่ทำอะไรก็ต้องถามพระเจ้าก็ต้องฟังเสียงพระเจ้าด้วยการที่เชื่อฟังฟังเสียงแล้วก็เชื่อฟังเสียงนั้นด้วยนะครับเอเมนนะครับนี่คือสิ่งแรกที่ผมนำเสนอแล้วก็ผมเห็นนะครับในในการมีความถ่อมใจแท้หรือว่าความถ่อมใจแท้ตามหลักพระคัมภีร์เนี่ยก็คือการอยู่ภายใต้การครอบครองของพระเจ้าไม่ใช่เพียงแค่บอกว่าเราทำท่าทางภายนอกแต่เป็นหัวใจเราจริงๆเพราะถ้าเราขาดหัวใจที่บอกว่าพระเจ้าครอบครองอยู่แล้วเนี่ยภายนอกก็ไม่ได้เป็นความถ่อมใจตามหลักพระคัมภีร์เลยนะครับและนอกจากการที่เรายอมให้พระเจ้าครอบครองการที่เราเข้ามาอยู่ภายใต้การครอบครองของพระเจ้าถ่อมตัวลงไม่ได้บอกว่าเราจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้โดยตัวเราเองทั้งหมดแต่ว่ามีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางเราก็บอกว่าถ้าพระเจ้าทรงโปรดขอพระเจ้านำถ้าพระเจ้าทรงโปรดเราอยากทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ นั่นคือประการแรกวันที่สองนะครับก็คือ ความถ่อมใจแท้ในพระคัมภีร์คือการให้พระเจ้ารับเกียรติแต่เพียงผู้เดียว พี่น้องครับในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่หนึ่งข้อยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ดได้พูดไว้อย่างน่าสนใจมากนะครับอันที่จริงเป็นข้อที่หลายๆคนน่าจะชอบแล้วก็มีข้อก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าเนื่องจากอาจจะยาวไปสักหน่อยผมเลยเริ่มที่ข้อยี่สิบแปดถึงข้อสามสิบเอ็ดนะครับบอกว่า พระเจ้าได้ทรงเลือกพวกที่โลกถือว่าต่ำต้อยและดูหมิ่น และเห็นว่าไม่สำคัญเพื่อทำลายสิ่งซึ่งโลกเห็นว่าสำคัญ เพื่อไม่ให้มนุษย์สักคนหนึ่งโอ้อวดเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าได้ โดยพระองค์ท่านทั้งหลายจึงอยู่ในพระเยซูคริสต์ ผู้ทรงเป็นพระปัญญาจากพระเจ้าสำหรับเรา ทรงเป็นผู้ทำให้เราชอบธรรมทรงเป็นผู้ชำระเราให้บริสุทธิ์และทรงเป็นผู้ไถ่บาปเพื่อให้เป็นไปตามคำที่เขียนไว้ว่า ให้ผู้โอ้อวดอวดองค์พระผู้เป็นเจ้า พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้าได้ใส่ไว้ในหัวใจในพระกิตติคุณของพระเจ้าก็คือพระเจ้าเลือกพวกที่โลกดูว่าอ่อนแอและต่ำต้อยและความเป็นจริงคือไม่มีใครสมควรครับไม่มีใครสมควรครับแต่พระกิตติคุณทำงานอย่างนี้ก็คือพระเจ้าเลือกคนที่ดูไม่สมควรเพื่อเห็นว่า พระเจ้าเท่านั้นเป็นผู้ยิ่งใหญ่พระเจ้าทรงแสนดีและให้ผู้โอ้อวดอวดองค์ผู้เป็นเจ้า เราถูกสร้างชีวิตในชีวิตใหม่ในพระเจ้าเนี่ยขึ้นบนหัวใจแบบนี้ไม่ใช่ความหยิ่งความหยิ่งรักที่จะบอกว่า ฉันสำคัญฉัน เจ๋งเหลือเกินแต่ความถ่อมใจแท้รักที่จะบอกว่าพระเจ้าคือผู้เดียวที่สมควรได้รับพระเกียรติความถ่อมใจแท้รักที่จะบอกว่าพระเยซูแสนดีพระคุณพระเจ้าของพระองค์ทรงยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็นี่เป็นความถ่อมใจที่เราเห็นนะแล้วเราเห็นว่าคนที่แสดงออกกับพระเจ้าดำเนินกับพระเจ้าด้วยความถ่อมใจต่อหน้าพระเจ้าเขารักที่จะถวายเกียรติพระเจ้าแน่นอนไม่ใช่การที่เราบอกว่าเราไม่เก่งอะไรเลยวันนี้มีคนมาชมผมผมก็บอกว่าโอ้พี่ผมไม่เก่งอะไรเลยโอ้พี่ผมผมไม่ได้อะไรเลยนี่ไม่ใช่ความถ่อมใจแบบพระเจ้านะครับแต่ความถ่อมใจแท้ของพระเจ้าคือเรามั่นใจสิ่งดีที่พระเจ้าใส่ไว้ในเราเรากล้าบอกว่าโอ้เราขอบคุณเมื่อคนชมเราได้เราขอบคุณครับขอขอขอถวายเกียรติพระเจ้าในคำขอบคุณนั้นเพราะฉะนั้นนี่คือความถ่อมใจแท้นี่คือประการที่สองนะครับพี่น้องอาจจะมีมากกว่านี้นะครับสองมุมแรกเนี่ยเป็นท่าทีความถ่อมใจของเราต่อพระเจ้าอีกมุมเนี่ยเป็น ความถ่อมใจของเราต่อพี่น้องนะครับความถ่อมใจแท้ประการแรกคือการที่เราอยู่ใต้การครอบครองพระเจ้าความถ่อมใจแท้ประการที่สองในพระคัมภีร์เนี่ยก็คือการที่เราถวายเกียรติพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวประการที่สามนะความถ่อมใจแท้คือการที่เรา เห็นว่าคนอื่นดีกว่าตัว นี่เป็นความจริงที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สองข้อที่สามบอกว่า อย่าทำสิ่งใดด้วยการชิงดีหรือถือดีแต่จงถือว่าคนอื่น ดีกว่าตัวด้วยใจถ่อม เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์อย่างมาก เมื่อมนุษย์สักคนหนึ่งนะครับจะหยุดการชิงดีหยุดการถือดีแล้ว กลับมาถ่อมใจแทนกลับมาถือว่าคนอื่นดีกว่าตัวแทน แน่นอนว่าคำคำนี้ไม่ได้หมายถึงว่า เราจะต้องลดคุณค่าตัวเองลงนะครับแต่มันหมายถึงว่าเราความถ่อมใจแท้เนี่ยเราจะเลิกวัดคุณค่าของคนอื่นวัดว่าเขาคู่ควรเขาเหมาะสมกับการปฏิบัติของเราหรือไม่ เราจะเลิกทำสิ่งเหล่านี้ครับแต่เราจะถือว่า คนอื่นดีกว่าตัวเรานั่นหมายถึงอะไรครับเรายินดีรับใช้คนอื่นเราไม่ได้วัดว่าคนนี้เหมาะสมหรือไม่คนนี้ ไม่เหมาะสมใช่ไหมคนนี้เหมาะสมใช่ไหมแต่เรากล้าที่จะให้สิ่งดีกับเขากล้าที่จะประกาศกับเขากล้าที่จะหนุนน้ำใจเขากล้าที่จะให้อภัยกับเขาเพราะ เรา เราไม่ได้ถือว่าเราดีกว่าเขาเราเก่งกว่าเขาหลายครั้งปัญหามันเกิดขึ้นเพราะอาจจะขาดความถ่อมใจแท้ในหลักความพีนี้ก็ได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะว่าต่อให้ผมอาจจะ อันนี้พยายามยกตัวอย่างขำๆของตัวเองนะจะได้เป็นภาพที่เห็นได้ง่ายสมมุติว่าผมบอกว่าโอ้ผมมาโบสถ์เนี่ยผมไหว้ทุกคนเลยแต่ว่าผมไม่ได้ยินดี ปฏิบัติใครเลยอย่างแท้จริงเนี่ย อาจจะไม่ได้แปลว่าผมถ่อมใจก็ได้ใช่ไหมแต่แน่นอนว่าการที่เราแสดงออกความเคารพนับถือนี่เป็นสิ่งที่ดีแล้วแต่ว่าพระคัมภีร์พาเราไปไกลกว่านั้นเป็นเรื่องของท่าทีว่าเรา เห็นคนอื่นดีกว่าตัวอย่างที่บอกครับไม่ใช่การที่เรากดคุณค่าตัวเองลงแล้วบอกเราไม่ดีอะไรเลยแต่เป็นการบอกว่าคนอื่นคู่ควรกับการที่เราจะให้สิ่งดีเขาเพราะปัญหามากมายเกิดขึ้นการต่อว่ากันการทำร้ายกันเกิดขึ้นเพราะว่าคิดว่าคนอื่นไม่ดีคิดว่าคนเราดีกว่าคนอื่นใช่ไหมครับอย่างที่บอกว่า มันเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์มากๆที่พระคัมภีร์บอกว่า ให้หยุดการชิงดีหรือถือดีแล้วถือว่าคนอื่นดีกว่าตัวด้วยใจถ่อมสิ่งนี้เป็นสิ่งอัศจรรย์และขอให้พระเจ้าสร้างหัวใจแบบนี้เกิดขึ้นในเรานะครับนี่เห็นว่าเป็นหัวใจแท้ของของการมีความถ่อมใจตามหลักพระคัมภีร์ก็คือให้พระเจ้าครอบครองอยู่ให้พระเจ้า ได้รับพระเกียรติผู้เดียวเท่านั้นพระเจ้าทรงดีในชีวิตของเราแล้วก็ให้ให้เราเห็นว่าคนอื่นดีกว่าตัวให้เรายินดีปฏิบัติเขาให้เราให้สิ่งดีกับเขาได้ด้วยใจถ่อมนะครับอันนี้คือหัวใจแล้วพี่น้องครับเมื่อเรามีหัวใจที่ดีเมื่อเรามีท่าทีที่ดีเนี่ย เราจะมีท่าทางที่แสดงออกมาอย่างดีผม ชอบคำเปรียบเทียบหนึ่งมากเลยครับที่มีคนเปรียบเทียบว่าความถ่อมใจเนี่ยเป็นเหมือนกับดิน พี่น้องครับดินดีเนี่ยมันก็ก่อให้เกิด พืชเกิดผลดีๆออกมาใช่ไหมครับแต่ทางกลับกันถ้าดินนี้หายไปแล้วเนี่ยถ้าดินมันตายไปแล้วเนี่ยต้นไม้มันก็ไม่เติบโตอันนี้เป็นตัวอย่างอะไรครับชีวิตของเรานะพี่น้อง ความถ่อมใจเป็นเหมือนกับดินที่เป็นรากฐานของสิ่งดีอื่นๆในชีวิตของคริสเตียน พี่น้องครับผมยกตัวอย่างเช่นการที่เราจะเข้าหาพระเจ้า จะมีใครบ้างที่จะเข้าหาพระเยซูในฐานะคนบาป ยอมรับว่าตัวเองอ่อนแอขาดแคลนต้องการพระเจ้า ถ้าพระองค์ไม่ได้ใส่ความถ่อมใจ ไว้ในจิตใจของเขา จะมีใครบ้างที่นมัสการพระเจ้าอย่างตั้งใจจริงถวายเกียรติพระเจ้าแทนที่จะหาเกียรติให้กับตนเองถ้าพระเจ้าไม่ได้ประทานความถ่อมใจให้แก่เขาจะมีใครบ้างที่ยอมเชื่อฟังพระเจ้าสละการปกครองตัวเองยอมจำนนต่อสิทธิอำนาจอันเด็ดขาดของพระคัมภีร์ถ้าพระเจ้าไม่ได้ประทานใจถ่อมให้แก่เขา และจะมีใครบ้างที่สามารถแสดงออกความรัก กับคนที่แม้บางครั้งไม่น่ารักกับคนที่แม้บางครั้งเราอาจจะดูว่าไม่ค่อยเข้าใจกันมากนัก และ จะแสดงออกความรักแม้ต้องจ่ายราคาถ้าพระเจ้าไม่ได้ใส่ใจถ่อมไว้ให้กับเขาพี่ต้องเห็นไหมครับว่าความถ่อมใจจะเป็นรากฐานที่ดีอย่างที่บอกว่าถ้าเราขาดดินแห่งความถ่อมใจไปแล้วเนี่ยการนมัสการพระเจ้าในชีวิตของเราก็จะค่อยๆลดลงเพราะเราไม่สามารถยกชูพระเจ้าอย่างที่พระองค์ทรงสมควรพร้อมกับการที่เราหยิ่งอยู่ได้เราไม่สามารถรักพี่น้องหนุนใจคนอื่นพร้อมกับการที่เราหยิ่งอยู่ได้เพราะฉะนั้นนะครับพี่น้อง ความถ่อมใจเป็นรากฐานเราไม่สามารถเชื่อฟังพระเจ้าอย่างที่ สมควรจะเชื่อฟังให้พระเจ้าครอบครองถ้าเรายัง ไม่ได้ถ่อมใจอย่างที่ อย่างที่เราได้ดูกันไปใช่ว่ายอมให้พระเจ้าครอบครองอยู่ถวายเกียรติพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวเพราะฉะนั้นความถ่อมใจจะเป็นเหมือนกับดินที่ถ้ามันหายไปแล้วสิ่งดีอื่นๆก็จะหายไปด้วยครับวันนี้จึงอยากขอพระเจ้าที่จะรักษาหัวใจแบบนี้ในชีวิตของเราที่เราจะได้มีชีวิตและมีหัวใจแห่งความถ่อมใจกับพระเจ้านะพี่น้องแต่ว่าแน่นอนครับว่าเมื่อเราดำเนินชีวิตในความถ่อมใจเนี่ยบางคนบอกโอ้มันดูยากเหลือเกินใช่ไหมครับและหลายๆครั้งเราก็คิดว่านี่มันเป็นเรื่องของคนที่แบบว่าดูไม่มีความสุขเลยดูแบบว่าโอ้ต้องยอมให้คนอื่นต้องไม่ครอบครองอะไรเลยต้องไม่ได้ชื่อเสียงไม่ได้เกียรติอะไรเลยพี่น้องครับแต่อยากจะบอกและหนุนใจในสุดท้ายนะครับว่า ผลลัพธ์ของความถ่อมใจที่แท้จริงอ่ะมันเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากๆนะครับมีอยู่สามประ ประเด็นนะครับที่เป็นผลลัพธ์ที่เกิดจากการที่เรามีความถ่อมใจแท้ในชีวิตนะครับประการแรกก็คือเราจะมีความสุขมากที่สุดเท่าที่เราจะเป็นได้ พี่น้องครับแน่นอนเราไม่ใช่พวกสุขนิยมนะครับแต่ว่าพระเจ้าก็ปรารถนาให้ลูกๆของพระองค์มีความชื่นชมยินดีพระคัมภีร์ก็บอกครับจงชื่นชมยินดีในองค์ผู้เป็นเจ้าแล้วมีอีกหลายต่อหลายครั้งนะครับเอาล่ะนะครับบางครั้งเนี่ยเราคิดว่าเฮ้ยความถ่อมใจจะทำให้เรามีความสุขได้อย่างไรความถ่อมใจที่สอนว่าเราไม่ได้ครอบครองเลยนะ เราไม่ได้ทำอะไรตามใจเลยนะเมื่อเราทำอะไรตามใจจึงจะมีความสุข นั่นเราอาจจะเข้าใจอะไรผิดนะครับเพราะว่า ความถ่อมใจแท้ไม่ได้ทำให้เราหดหู่ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกเศร้าหรือขาดความสุขเลยแต่มันกลับทำให้เรามีความสุขมากที่สุดเท่าที่เราจะมีได้เพราะเราจะดำเนินชีวิตไป พร้อมกับความรู้สึกผ่อนคลายเราไม่ต้องพยายามวางมาดเราไม่ต้องพยายามอวดเราไม่ต้องพยายามอยากจะครอบครองหรือหรือพยายามให้ทุกอย่างเป็นตามใจของเราแต่เราเดินไปกับพระเจ้าด้วยความไว้วางใจพระองค์เราเดินไปกับพระเจ้าเดินไปกับพี่น้องด้วยความรักเขายอมรับเขาอย่างที่เขาเป็นเปิดเผยชีวิตของเราอย่างที่เราเป็นพี่น้องนี่มันเป็นความสุขมากเมื่อเราดำเนินในสิ่งเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้นะครับเราจะสามารถดำเนินชีวิตกับพระเจ้ารักทำในสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้กับเราทำรับใช้คนอื่นไปพร้อมกับความสุขมากได้แล้ว อย่างที่พระคัมภีร์บอกการเป็นผู้ให้มันมีความสุขยิ่งกว่าการรับเราจะมีความสุขมากที่ถ้าเราไม่เป็นคนถ่อมใจเนี่ยเราจะไม่สามารถเรียนรู้ได้เลยนะครับนั่นคือสิ่งแรกนะครับสิ่งที่สองนะพี่น้องที่เห็นก็คือ ความถ่อมใจจะทำให้เรามีความมั่นใจเอ๊ะมันดูขัดกันไหมความถ่อมใจเนี่ยมันดูทำให้เราจะต้องบอกว่าเอ้ยเราไม่ได้ดีอะไรมากพระเจ้าเราแสนดีเราไม่ได้ต้องได้รับการปฏิบัติแต่เราต้องเป็นผู้ปฏิบัติและสิ่งนี้ทำให้เรามั่นใจอย่างไรนะครับหลายๆคนก็บอกว่า โลกเนี่ย สิ่งที่สำคัญของโลกในปัจจุบันนี้ก็คือความมั่นใจในตัวเอง และความมั่นใจในตัวเองเป็นสิ่งที่ทำให้เขาทำสิ่งดีต่างๆได้ซึ่งนั่นมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับพี่น้องแล้วเราก็มีความมั่นใจในตัวเองด้วยแต่การที่เราบอกว่าเราถ่อมใจและเรามั่นใจในพระเจ้าเนี่ยมันพาเราไปไกลกว่าเราไม่ได้ขาดความมั่นใจเรามีความมั่นใจนะครับแต่เราเปลี่ยนจากการมั่นใจในตัวเองมาเป็นมั่นใจในพระเจ้าที่อยู่ในเราเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราถ่อมใจและมั่นใจในพระเจ้าที่อยู่ในเรามันทำให้เรามีความมั่นใจอย่างมากมายเกินกว่าที่เราจะคิดได้นะครับพี่น้องบางครั้งเราอาจจะ รู้สึกว่า ความกล้าหาญของเราความความคิดของสร้างสรรค์ของเรามันอาจจะเกิดจากการที่เรารู้สึกพราวในตัวเองมากๆซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับพี่น้องเมื่อเรามาเป็นคริสเตียนครับเราจะเห็นว่าหลายๆคนในพระคัมภีร์เราเห็นผู้รับใช้พระเจ้าใช่ไหมครับที่อาจจะดูว่าไม่มีอะไรมากเราเห็นเพื่อนสามคนชักลัด เมชาตอาเบดเนโกนะครับถ้าออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะครับโอเคเพื่อนสามคนนี้เขายืนหยัด ต่อสู้กับ กฎที่ไม่ถูกต้องได้ใช่ไหมครับด้วยความมั่นใจไม่ได้บอกว่าตัวเขาเก่งแต่เขาบอกเขามั่นใจในพระเจ้าอีกหลายต่อหลายคนในพระคัมภีร์นะครับวันนี้พี่น้องน่าจะพอนึกออกน่าจะมีคนในใจครับที่เห็นว่าเขาไม่ได้เป็นฮีโร่หรอกแต่ว่าพอเขามั่นใจในพระเจ้าผู้เป็นฮีโร่ต่างหากแล้วเขาเป็นประสบการณ์ที่แบ่งปันกับเราได้ครับเพราะฉะนั้นประการที่สองผมเห็นว่าผลลัพธ์ของความถ่อมใจอ่ะพี่น้องก็คือทำให้เรามีความมั่นใจมากเกินกว่าที่เราจะคิดได้เราจะสามารถเดินเหินรับใช้พระเจ้าทำสิ่งต่างๆในโลกนี้เรียนหนังสือได้อย่างมีความมั่นใจเกินกว่าแค่ที่แขนของเราจะไปถึงแต่คือพระหัตถ์ของพระเจ้าไปถึงอย่างกว้างขวางครับนั่นคือประการที่สองประการที่สามนะครับ ความถ่อมใจผลลัพธ์ของความถ่อมใจเนี่ยพี่น้องไม่ได้ทำให้คริสเตียนเฉยชาแล้วรู้สึกว่างั้นเราถ่อมใจแล้วประมาณนี้แล้วกันบางคนบอกว่าโอ้ความหยิ่งความต้องแบบว่าทะเยอทะยานอยากจะ เลี้ยงอีโก้ด้วยความสำเร็จเนี่ยมันจะมันจะพาเราไปข้างหน้ามากๆความถ่อมใจทำให้เราไม่ไปไหนอยู่กับที่ถ้าเราบอกว่าเราต้องสอนเรื่องความถ่อมใจอยู่ เรื่อยๆเนี่ยเราจะไม่เกิดผลนะโอ้การงานของเรามันจะอยู่กับที่เท่านี้หรือเปล่าไม่ใช่นะครับอันที่จริงความถ่อมใจเนี่ยประการที่สามผลลัพธ์ก็คือทำให้เรานะครับมีแรงขับเคลื่อนเกินกว่าที่เราจะคิดได้มีความสุขเกินกว่าที่เราจะคิดได้มีความมั่นใจเกินกว่าที่เราจะคิดได้ และมีแรงขับเคลื่อนเกินกว่าที่เราจะคิดได้เมื่อเรามีความถ่อมใจตามหลักพระคัมภีร์นะครับโอเคผมอยากจะดูให้ดูพระคัมภีร์ข้อหนึ่งนะครับของอาจารย์เปาโลในหนึ่งโครินธ์สิบห้าข้อสิบนะครับ อาจารย์เปาโลบอกว่าแต่โดยพระคุณของพระเจ้าข้าพเจ้าจึงเป็นอย่างที่ เป็นอยู่นี้และโดยพระคุณของพระองค์ที่ประทานแก่ข้าพเจ้าก็ไม่ไร้ประโยชน์ตรงกันข้ามข้าพเจ้าตรากตรำมากกว่าพวกเขาทั้งหมดไม่ใช่ตัวข้าพเจ้าเองเป็นคนทำแต่เป็นพระคุณของพระเจ้าซึ่งอยู่กับข้าพเจ้าที่ทำอาจารย์เปาโลบอกอะไรครับโดยพระคุณของพระเจ้าที่อาจารย์เปาโลได้รับมาทำให้อาจารย์เปาโลตรากตรำทำมากกว่าเขาทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราถ่อมใจเราไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยการต้องทำให้เป้าหมายสำเร็จเพื่อเราจะรู้สึกโอ้มีอีโก้แล้วต้องเดินต่อไปแบบนี้แล้วทำเป้าหมายเสร็จเลี้ยงอีโก้ทำเป้าหมายให้สำเร็จแล้วก็เลี้ยงอีโก้ต่อไปแต่ว่าอาจารย์เปาโลกลับมาบอกว่าสิ่งที่เป็นแรงขับเคลื่อนของอาจารย์เปาโลไม่ใช่การทำเป้าหมายให้สำเร็จเพื่อตอบสนองความต้องการตัวเองแต่ว่าทำเป้าหมายสำเร็จเพื่อตอบสนองพระคุณพระเจ้าแล้วเมื่อเราตอบสนองพระคุณพระเจ้าเราถ่อมใจแล้วระลึกถึงพระคุณที่เราได้รับมาแล้วเนี่ยพี่น้องมันเป็นแรงที่ผลักดันเราเกินกว่าที่จะคิดได้อาจารย์เปาโลทำงานแบบโอ้โหได้อย่างสุดยอดนะครับพี่น้องวันนี้นะครับบางคนอาจจะรู้สึกหมดไฟอยู่บางครั้งรู้สึกว่าเราอาจจะมีน้อยเกินไปหรือบางคนอาจจะรู้สึกว่ามีมากเกินไปจนจนเราพลาดจากสิ่งที่ดีวันนี้กลับมาถ่อมใจแล้วก็พึ่งพาพระคุณพระเจ้าเรียนรู้ว่า เราต้องมีพระเจ้าในชีวิตพระเจ้าครอบครองอยู่พระเจ้า สมควรได้รับพระเกียรติและให้เรายินดีที่จะให้คนอื่นออกไปสิ่งเหล่านี้พี่น้องมันเป็นแรงผลักดัน ที่ทำให้เราเดินไปข้างหน้าเกินกว่าที่เราจะคิดได้ไม่แปลกเลยนะครับเมื่อเราถ่อมใจและคิดว่าคนอื่นดีกว่าตัวเราจึงเห็นว่าพ่อแม่หลายคนก็ทำอย่างเต็มที่เพื่อลูกของเขาลูกหลายคนก็ทำอย่างเต็มที่เพื่อพ่อแม่ของเขาเพื่อครอบครัวของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องครับสิ่งเหล่านี้มันเป็นมันเป็นพลังขับเคลื่อนจริงๆเราเห็นผู้รับใช้พระเจ้าตลอดพระคัมภีร์ในฐานะที่ผมก็เป็นผู้รับใช้พระเจ้าเป็นคนรุ่นใหม่ที่มารับใช้พระเจ้าเห็นเลยว่า คนรุ่นหนึ่งเขารับใช้พระเจ้าแบบมองไปว่าโหเขาทำได้อย่างไร เขาทำได้อย่างไรถ้าเขาทำด้วยกำลังแล้วคิดว่าฉันต้องทำฉันสำเร็จเขาคงเลิกไปแล้วแต่ว่าเขาทำมาถึงทุกวันนี้คนมาเป็นร้อยเป็นพันปีส่งมาจนถึงทุกวันนี้เพราะว่าพระคุณพระเจ้าอยู่แล้วผมก็เชื่อและอยากรับสิ่งนี้มาเป็นกำลังที่จะเดินต่อไปนะครับโอเคนี่คือสิ่งที่อยากจะหนุนใจพี่น้องในวันนี้นะครับก็คือ ความถ่อมใจความถ่อมใจมีอะไรบ้างนะครับที่ที่อย่างที่ผมบอกนะว่าเรามาคุยกันได้นะพี่น้องอาจจะเห็นอะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้เราลองมาคุยข้างล่างนี้นะครับแล้วก็ มีสิ่งอะไรที่เป็นผลลัพธ์กับเราบ้างเป็นสิ่งดีเราลองมาแชร์กันได้นะครับเอาล่ะวันนี้ก็อยากจะมีโอกาสได้อธิษฐานกับพี่น้องนะขอพระเจ้าทรงสร้างสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นในหัวใจของเรานี่ไม่ใช่สิ่งที่เราทำได้โดยกำลังของเรานะครับแต่ว่าขอพระเจ้าสร้างหัวใจแบบนี้ในผมและในพี่น้องนะครับอธิษฐานร่วมกันนะครับ ฮาเลลูยาพระเจ้า ขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่มาถึงเราทั้งหลาย ในวันนี้พระเจ้า พระเจ้าทรงเป็นแบบอย่างวันนี้ขอให้สิ่งที่อาจารย์เปาโลพูดจะเกิดขึ้นกับเราคือขอให้เราทั้งหลายมีหัวใจเช่นนี้มันอย่างที่มีในพระเยซูคริสต์คือถ่อมใจ ถ่อมใจพระเจ้ายอมให้พระเจ้าครอบครองอยู่วันนี้ถ้ามีสิ่งใดที่ข้าพระองค์หรือว่าพี่น้องที่นี่อาจจะยังไม่ให้พระเจ้าครอบครองขอพระองค์ช่วยและขอให้เราเป็นคนนั้นที่ยกชูพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวทุกสิ่งที่เราทำเราจะถวายเกียรติพระเจ้าและขอให้เราเลิกที่จะวัดคุณค่าของคนพระเจ้าเลิกที่จะคิดว่าคนนั้นไม่ดีไม่สมควรกับเราเลิกที่จะมีอคติกับคนแต่กลับมาถือว่าคนอื่นดีกว่าตัวด้วยใจถ่อมพระเจ้าและขอให้สิ่งดีของพระเจ้าจะเกิดขึ้นการงานของพระเจ้าจะเกิดขึ้นการถวายเกียรติพระเจ้าจะเกิดขึ้นพระพรที่ส่งออกไปกับผู้คนจะเกิดขึ้นที่ของข้าพระองค์ที่นี่ทุกคนข้าพระองค์อธิษฐานต่อพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ฮาเลลูยาพี่น้องครับและถ้าพระเจ้าทรงโปรดเราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ